ร้านเจ๊น้ำการค้า รับเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาร้านรับเติมเกมนะครับเป็นเกมมือถือเกมออนไลน์นะครับหรือหาบัตรเติมเกมนะผมขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้านะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปใช้บริการร้านเจ๊น้ำการค้านะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าเจ๊น้ำการค้า ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านไซเบอร์โซนรับซ่อมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ใครมีหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดแตกหักเสียหายซ่อมไม่ได้ประกันหมดนะครับ เข้าไปที่ Facebook Fanpage ไซเบอร์โซนนะครับ ร้านนี้รับซ่อมอุปกรณ์เล่นเกมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีอะไหล่เกมมิ่งเกียร์ขายด้วยนะครับ ฝากเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ใช้บริการที่ร้านนี้กันด้วยนะครับ
แล้วก็ status ที่ผมใช้ ผมจะอัพ DEX ไว้ 20 แต้มก่อนนะครับ
เฮ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
มันจะต้องมีใครที่ แอบคิดร้ายกับเราแน่ๆเลยนะ ฉันไม่ได้ ไปกดตัวอะไร หรือฉันไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครใดๆทั้งสิ้นนะ ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย ทำไมอยู่ดีๆตัวฉันมันมี อักษรสีแดงๆขึ้นมา โอ้โห ชีวิตมันคืออะไร ฉันต้องมาเจอกับเหตุการณ์เปรตอะไรแบบนี้ด้วย โอ้โห ฉัน โอ้โหนี่ ฉันรู้แล้วฉันกดขอ AB รัวๆนะ <laughs> ให้ตายเถอะ การขอ AB รัวๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ ชีวิตมันก็ไม่แน่นอนจริงๆ แล้วเราจะไปทำอะไรดีวะ การใช้การห้ามพูดคุยใช้ skill ที่ถูกกำหนดโดย GM เป็นเวลา 7 นาที <laughs> โดนแบนไป 10 นาทีนะ นี่เป็นการ ที่จะทำให้เราพักมือนั่นเองนะ เล่นใหญ่จัดครับ มันไม่ได้เล่นนะ อูทู คือมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะ มัน ใบแดงบอทแน่นอนครับ อูทูไม่ได้บอทนะ ใช้เป็น คีย์ลัดขอ AB นะครับ ส่วนมัฟก็เพิ่มค่าฟรีด้วยนะครับ ต่อให้ฉันมีค่าฟรีเยอะขนาดไหนอะนะ ถ้านายมาหักไม้ผีจี๊ดจี๊ดเยอะขนาดนี้ ต่อให้เป็น พระเจ้า พระเจ้าก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะ โอ้โห เดี๋ยวฉันจะไปหาที่ปลอดภัยแอบดีกว่านะ ไม่งั้นเลเวลฉันก็คงไม่อัพสักทีนะ ไอ้พวกเวรทั้งหลาย ยืนนิ่งๆหน่อยไม่ได้เลย โอ้โห สวัสดีผมควย888นะ หลวงพี่กาโตะฉันสีกาคารถยนต์ โอ้โห นี่มันเยี่ยมไปเลยล่ะนะ ถ้าเกิดนายอยากจะหักนายก็หักให้เต็มที่ไปเลยนะ แต่นายจงจำไว้ว่านี่เป็นบาปมหันต์กับ คนในไฮออกซ์
พวกบาปหนาเอ้ย
ขอบาปบางๆบ่ได้บ่มหา
ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่ได้ตายคนเดียวนะ การก่อการร้ายครั้งนี้เนี่ยก็เป็นผลงานที่นายทำให้ใครหลายๆคนจะต้องเกลียดนายนะ นายต้องยอมรับสิ่งที่นายทำด้วยนะ นายอาจจะโดนเขา กำลังสาปแช่งนะ ไอ้คนเลว ทำไมมันเลวขนาดนี้เนี่ยนะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I